สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ Puk Pik จะพามาดูวิธีการตั้งเส้น Limit Order บนโปรแกรม MT5 สำหรับมือใหม่นะคะ หลังจากที่ MT5 มีการอัปเดตแพลตฟอร์มทำให้สามารถซื้อขายในมือถือของเราได้ง่ายขึ้น วันนี้จะมาสาธิตวิธีการตั้งค่าเส้น Limit Order กันนะคะ เริ่มแรกก็คือให้เพื่อนๆเลือกคู่สกุลเงินที่เพื่อนๆต้องการอยากจะทำการเทรด หลังจากนั้นพอเราต้องการที่อยากจะตั้งเส้น Limit Order ก็คือให้เรามาที่ปุ่มฟังก์ชันตัวนี้ รูปวงกลม หลังจากนั้นพอเรากด ก็จะมีเส้นขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นการปรับเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติ เราสามารถลากเส้นว่าอยากจะเอาไปไว้ตรงจุดไหน สังเกตอย่างถ้าสมมติว่าเป็นเส้นอยู่เหนือราคา ถ้าเราอยากจะทำการ sell ก็ระบบก็จะตั้งค่าเป็น sell limit อัตโนมัติ หากเราเลื่อนเส้นลงมาต่ำกว่าราคาก็จะเป็นราคาที่เป็น buy limit อัตโนมัติ หากเราต้องการอยากจะเปลี่ยนเป็น sell นะคะ ก็คือให้เรากดติ๊กตรงนี้จาก sell limit ที่อยู่ด้านบนของราคา ถ้าอยู่ด้านล่างก็จะเป็นฟังก์ชันของ sell stop ก็ให้เรากดคลิกเลือกตรงตัวนี้ จะสังเกตว่าตอนนี้เส้นราคาก็เปลี่ยนเป็นเส้น sell stop อัตโนมัติ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะตั้งเป็น sell limit หรือจะทำการ buy buy limit จากตรงนี้ได้ ก็ลองปรับเปลี่ยนดูว่าเราอยากจะตั้งค่าแบบไหน เราสามารถตั้งค่าเป็นทั้ง Sell Stop Limit ก็สามารถทำได้ แล้วก็จะมีด้านบนเป็นตัว Stop Limit Price หรือจะตั้งค่าเป็นเฉพาะตัว Buy Limit หากเราต้องการตั้งค่าณจุดบริเวณที่เราต้องการแล้ว ก็ให้เราเลือกที่ปุ่มตัวลูกศรเพื่อไปตั้งตั้งค่าราคา หลังจากนั้นก็ให้เราตกกดที่คำว่า Place ตรงนี้ได้เลย ก็จะสังเกตเห็นเส้นราคาของเราก็จะมาอยู่ณจุดนี้เมื่อราคาปัจจุบันลงมาแตะ ออเดอร์ก็จะเปิด buy buy limit แบบอัตโนมัติ เราสามารถตั้งค่าได้ว่าเราอยากจะได้แบบไหน หรืออยากตั้งค่า sell limit ก็ทำเช่นเดิม กด ก็จะเห็นว่าเส้นราคาของเราที่ตั้ง sell limit ก็จะขึ้นมาอยู่ณจุดนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาแนะนำวิธีการตั้งค่า Sell Limit Sell Stop แบบง่ายๆ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องจดจำว่าอาจจะต้องตั้งค่าเป็น Sell Limit หรือว่า Sell Stop ระบบจะทำการจัดการตั้งค่าให้เราอัตโนมัติ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ